หนึ่งสิ่งที่ห้ามทำเด็ดขาดถ้าเกิดคุณอยากมีชีวิตที่ดีโคตรๆค่ะหนึ่งสิ่งนี้ก็คือคำว่าอย่าผลัดวันประกันพรุ่งค่ะ หลายๆ ครั้งที่คุณเองผลัดวันประกันพรุ่งผลสุดท้ายไม่ได้มีชีวิตที่ดีสักทีเพราะมัวแต่ผลัดใช่ปะมัวแต่อืมเอาไว้ก่อนไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเริ่มเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนกี่ครั้งแล้วที่คุณทำตัวเองพังด้วยการผลัดวันประกันพรุ่งเลื่อนมันออกไปอีกเลื่อนมันออกไปอีกเลื่อนมันออกไปอีก ดังนั้นหยุดเลื่อนได้แล้วค่ะ ถ้าเกิดคุณอยากจะมีชีวิตที่ดี ลองฝึกฝนตัวเองใหม่สร้างนิสัยกับตัวเองใหม่เนาะคือลงมือทำมันทุกวัน ลงมือทำมันทันที ลงมือทำมันทั้งที่เรารู้ยังรู้สึกไม่อยากทำนี่แหละ เพื่อสร้างนิสัยใหม่ๆ ดีกว่า อืมพอไม่อยากทำก็ปล่อยไม่ทำดีกว่า แล้วก็กลายเป็นอีกหนึ่งวันที่หมดวัน แล้วก็หมดเดือน แล้วก็หมดปี แล้วก็หมดเวลาไม่ได้ทำดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากมีชีวิตที่ดี อย่าพูดคำนี้เลยนะคะ หรือทำพฤติกรรมแบบนี้เด็ดขาดก็คือการผลัดวันประกันพรุ่งนั่นเองนะคะครูซันไรเชื่อว่าคนเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ คุณสามารถเปลี่ยนนิสัยของคุณได้ นิสัยสามารถเปลี่ยนได้แต่คุณจะต้อง train ตัวเองคือเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ๆทุกวันเนี่ยยี่สิบเอ็ด วันสร้างนิสัยใหม่ฉันอยากจะพัฒนาตัวเองฉันอยากจะเป็นนักลงมือทำทำมันทุกวันคุณจะได้นิสัยใหม่ เป็นไปไม่ได้ที่คุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้ ถ้าคุณตั้งใจเพราะนี่คือชีวิตของคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ